รีวิวรถยนต์ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกจาก Porsche ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวคู่นะคะ
สวัสดีค่ะ
นานทีปีหนค่ะมาคู่กัน
ใช่
เพราะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องของรถ
อืม
Ev หรือว่ารถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กำลังมามากๆ
ใช่
เราสองคนในฐานะผู้ชื่นชอบเทคโนโลยี แล้วก็น้องออยผู้ชื่นชอบ
ใช่ออยชอบรถไฟฟ้าเป็นพิเศษวันนี้
อ่าบี ที เอส
<laughs> เดี๋ยว
ชอบรถไฟฟ้า
รถ Ev เป็นพิเศษนะคะ ก็เลยวันนี้มาด้วย
อืม
passion เลย
นี่ก็คือ Porsche Taycan นะคะ มีหลายรุ่นเนาะสำหรับอันนี้
ใช่ค่ะ มี สาม รุ่นด้วยกัน ก็คือ Turbo Turbo S แล้วก็รุ่นนี้เป็น โฟร์ เอส ค่ะจริงๆ
ใช่ค่ะ
ชื่อ Turbo เนี่ยอาจจะสับสนนิดนึงว่ามี Turbo หรือเปล่า ไม่ได้มี Turbo นะคะ จะเป็นมอเตอร์คู่ แต่ว่าชื่อ Turbo เนี่ยจะเป็นรุ่น Performance ของ Porsche นั่นเองค่ะ
อืม ก็คือจะแบบเครื่องเร็วแรงกว่า อย่างเช่นในการเร่งเครื่องปกติเนี่ย
ใช่
เวลาวัดเนอะคือศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตร
ถ้าเป็น Turbo S เนี่ยจะศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สองจุดแปด วินาทีแต่ถ้าเป็นตัว
อืม
โฟร์ เอส เนี่ยศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ประมาณ สี่ วินาทีค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเร็วมากๆแล้วนะ
อืม ค่ะ
เพราะว่ารุ่น โฟร์ เอส เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องว่าเราขับได้ยาวไกลมากขึ้น ขับได้นานมากขึ้นแบตเตอรี่อยู่ได้นานมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม เห็นตั้งแต่ในในข่าวแถลงข่าวของต่างประเทศแล้วสวยมาดูของจริงเนี่ยจริงๆไซส์เพิ่งว่ากำลังดีเลยเหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเราเนาะ
ค่ะ อืม
<laughs> อยากได้เป็นพิเศษ
ใช่
เป็นไซส์ที่แบบกระทัดรัด แต่ก็ยังดูโฉบเฉี่ยวมีความสปอร์ตด้วย สีของเขาเนี่ยก็คือมีให้เลือกหลายสีเลย ถ้าเป็นสีแบบทั่วไปมีสีอะไรบ้างคะน้องออย
อืม จริงๆทั่วไปเนี่ยจะมีสีดำสีขาวแล้วก็สี
อืม
dark grey นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินหรือว่ามีอีกสีหนึ่งสีชมพูที่คนแชร์กันเยอะๆเนี่ย
อืม
อันนี้ก็จะเป็น option ที่เราจะต้องเพิ่มเงินนะคะ
อยากให้โฟกัสเรื่องไฟก่อนเลยค่ะน้องออย
ค่ะไฟนี่จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ Porsche รุ่นใหม่ๆเนี่ย Daytime Running Light เขาจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ทำให้เวลาเราขับเนี่ยรู้เลยว่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่เนาะ แล้วก็จะมี option ที่เราสามารถซื้อเพิ่มเติมก็คือเป็นไฟ Matrix Light ที่จะทำให้ความสว่างสูงกว่าไฟธรรมดานั่นเองค่ะ
อืม
ก็ดูข้างๆนี้สังเกตเห็นว่ามีช่องลมนะคะ
ค่ะ
รถไฟฟ้าสมัยเนี้ยส่วนใหญ่จะมีช่องลมทำให้ปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ลมก็จะผ่านเข้าไปที่ซุ้มล้อตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้ด้วยความที่เป็น Porsche เราสามารถเลือก option customize ได้ตามความต้องการของเราเลย ไม่ต้องไปแต่งร้านนอกเพิ่มนะคะ เลือก option ตามที่เราต้องการได้เลย
อืม มาดูดีไซน์รอบๆคันกันบ้างนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นรถสปอร์ตแต่เป็นเวอร์ชันสี่ประตูเนาะก็จะสะดวกหน่อยเวลาที่แบบบางทีขับสองคนก็โอเค แต่ว่าเวลามีญาติมิตร <laughs> อยากจะขึ้นรถด้วยเนี่ยก็คือมีประตูหลังเปิดได้ไม่ต้องนั่งพับเบาะแบบสองประตูปกติ
ใช่เป็นสี่ประตู
อันนี้ก็สะดวกดี
แล้วสังเกตว่าดีไซน์เขาเนี่ยมันจะเรียบไปเลยนะคะไม่ได้มีแบบไม่ใช่มือจับไม่ได้มีความนูนขึ้นมา
อืมมือจับไม่ยื่นออกมา
เพราะว่าเขาเป็นแบบ pop-up ค่ะลองดู
เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูเลย
นี
นี่
มีค่วาม automatic นะคะ
ค่ะ
เวลาปิดมันก็จะกลับเข้าไป
ปิดก็หุบ
มันก็จะดูเพรียวลมไปเลย
ใช่ลู่ไปหมดแล้วชอบที่แบบหูตรงนี้มันพับขึ้นอย่างนี้ด้วยมันดูเป็นทรงที่แบบดีไซน์มาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ฟืบอ่า
ด้านหลังนะคะ ตัวสีนี้ก็จะเป็นโลโก้สีดำมาให้เลยนะคะแล้วก็สังเกตว่าด้วยความเป็นรถ
อืม
Ev เนี่ยจะไม่มีท่อ ทุกอย่างก็จะเรียบไปเลยแถมยังดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยไหมคะพี่เฟื่อง
อ่ะ มาเลยดีกว่า วันนี้พี่ขอนั่งที่นั่งคนขับ
พี่เฟื่องเป็นคนขับ
นี่ค่ะ ก็ขึ้นมาปุ๊บ พร้อมที่จะขับขี่นะคะอ่าก่อนที่จะไปดูข้างในพูดถึงเรื่องชื่อแบรนด์นิดนึงนะคะเฟื่องเรียกว่า
ค่ะ
Porsche เมื่อกี้น้องออย Porsche
อืมออยจะเรียกว่า Porsche เดี๋ยวคนจะงงว่า เอ๊ะ ตกลงมันเรียกยังไงจริงๆคำว่า
ค่ะ
Porsche คำว่า Porsche Porsche เนี่ยมันมาจากภาษาเยอรมัน
อืม
ภาษาเยอรมันจะออกเสียงคล้ายๆแบบ Porsche ประมาณ
Porsche นี่
ใช่
Porsche
แต่ว่าทางฝั่งอังกฤษน่ะเขาจะออกเสียงไม่ได้ เขาก็เลยออกเสียงว่า Porsche ค่ะ
Porsche Porsche
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถออกเสียงได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่คนจะถนัด
นี่ค่ะ เรามาดูตรงแผงบังคับข้างในกันบ้าง ตรงโซนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเอ่อควบคุมเกี่ยวกับการขับขี่ทั้งหมด
อืม
ถูกไหม
ใช่ setting ต่างๆ การขับขี่
อืม
ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น Entertainment สามารถเปิดเพลงบลูทูธฟังปรับได้เลย เผื่อว่าใครมีลูกหรือว่าพาสาวมานั่งเนี่ย สาวก็จะได้ไม่เบื่อ สังเกตว่ารถไฟฟ้าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ได้เป็นควบคุมอนาล็อกใช
แบบนี้คือปรับไม่ได้แล้วค่ะ
่อันนี้เราก็ปรับที่จอเลย เราสามารถลากได้ตามความต้องการเลยค่ะ ก็เลือกได้หลายอย่าง เลือกเป็นเพลงก็ได้ เลือก Navigator ก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะดูว่ามีแบตเหลืออยู่เท่าไหร่
อันนี้ก็เป็น status ของแบตเตอรี่เนาะ จริงๆ interface อันนี้คล้ายกับของตัว
ค่ะ
Tesla เลยก็คือเป็นแบบว่า
อืม ดูง่ายๆ
เหลือแบตเท่านี้วิ่งได้อีกกี่กิโล
พูดถึงเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยจริงๆ เจ้า Taycan เนี่ยมีแบตเตอรี่ให้เลือก สอง รุ่นด้วยกันก็คือรุ่น Performance ที่จะเน้นเรื่องแรงม้าที่สูงกว่า แล้วก็อีกรุ่นจะเป็น
ค่ะ
Standard Plus ค่ะ ที่จะเน้นเรื่องการขับขี่ที่ได้ไกลกว่านั่นเอง
อืม อ่า ถ้าใครชอบแรงๆ ก็เป็น option เสริมเพิ่มเข้าไป
ใช่ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากขับระยะไกลก็จะเป็น Standard Plus นั่นเองอืม
มาดูโหมดของการขับขี่กันบ้างนะคะเวลาจะ
ได้ค่ะ
setting เนี่ยก็คือมาที่จอนี้กดไปที่รูปรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีโหมดให้เราเลือกหลายอย่างเลย
ค่ะ
เริ่มที่ drive mode นะ
อืม มีให้เลือก ห้า โหมดเลย
ใช่ ห้า โหมดไล่ไปเลยค่ะ เรื่องตามความแรงแล้วก็ความประหยัดพลังงาน
ค่ะ
อย่างเช่น range เนี่ยก็คือจะเป็นแบบโหมดที่วิ่งได้ระยะไกลสังเกตว่าพอกดปุ่มเนี้ยพวกกิโลเมตรคงเหลือบนหน้าปัดตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อื ม
ก็คือจะเพิ่มเยอะขึ้น เขาก็จะโชว์ด้วยเนาะว่าโหมดต่างๆเนี่ยใช้ตรงไหนในการขับเคลื่อนใช้พลังยังไงบ้าง
ใช่จะมีการปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้าง Taycan เนี่ยมันเป็น all wheel drive จะขับเคลื่อน
อืม
สี่ ล้อในโหมด normal แต่พอเราปรับเป็นสปอร์ตเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังเป็น สี่ ล้ออยู่ แต่ว่าล้อหลังเนี่ยจะขับเคลื่อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองทำให้เร็วมากขึ้นค่ะ ช่วงล่างเนี่ยก็จะมีความแบบแข็งขึ้น หนึบขึ้น เบรกแข็งขึ้น
อืม
ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะมีความหน่วงมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดแบตเราใกล้จะหมดเนี่ย ตัวเครื่องเขาจะเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อน
อืม
สอง ล้อหน้านะคะ ไม่ใช่ สี่ ล้อ
โอ
ทำให้ประหยัดพลัง้งานมากยิ่งขึ้นว่าแบตเราใกล้จะหมดนั่นเอง
อ่า สามารถปรับโหลดรถได้มากมายด้วย
อืม
อันนี้ยกรถขึ้นหน่อย
ใช่ เผื่อแบบหนีน้ำหนีน้ำ
อ่า หนีน้ำนะคะหรือว่าแบบ
หรือว่าถ้าเราจะขับเร็วๆ ก็ปรับโหลดต่ำได้เลย
นี่หล่อๆ โหลดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ
ลู่ลม ใช่ค่ะ
ถัดมาค่ะนี่เขามีระบบที่สามารถเอาพลังงานไฟฟ้าคืนได้จากการเหยียบเบรกด้วยค่ะน้องออยถ้าเราเปิดไว้เนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเบรกทีนึงก็จะได้พลังงานไฟฟ้ากลับมาเพิ่ม
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม จริงๆ รถไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นเนี่ย คือเวลาเราเบรกเนี่ยสามารถเอาพลังงานไฟฟ้ากลับมาใช้ใหม่ เพราะงั้นเวลาที่เราขับในเมืองเนี่ยจะสามารถขับได้ยาวนานกว่าเวลาที่เราขับทางไกลอืม
คือเนื่องจากคันนี้สตาร์ทแล้วคือเงียบมากออกรถก็คือเงียบ่มากเป็นแบบจุดดีงามของรถใช้ไฟฟ้า
ใช อืม
แต่ว่าคนที่ชอบความเร็วความแรงค่ะ
ค่ะ เขาก็จะมีเสียงที่เขาสรรสร้างมาให้เรา ให้เราได้รู้สึกว่าแบบ
<laughs>
เออ เราแบบ
ขับรถแรงอยู่จ้า
แรงแรงอยู่ แต่ว่าคนภายนอกเนี่ยจะไม่ได้ยินนะคะ
เออ
ยังได้รู้สึกว่ารื่นอยู่นะคะ
ค่ะ ถ้าเป็นการชาร์จ คือจริงๆ คันนี้ชาร์จได้ด้วยกระแสไฟฟ้า สอง แบบเลย ก็คือทั้งกระแสตรงแล้วก็กระแสสลับนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยที่ชาร์จก็คือจะเป็นกระแสสลับนะคะ ก็คือ เอ ซี ก็คือจะเป็นชาร์จปกติใช้เวลาชาร์จจาก ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณสัก เก้า ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชาร์จเร็วเนี่ยคันนี้ก็รองรับการชาร์จด้วยก็คือจะเป็น
อื ม
ดี ซี ก็คือ direct ชาร์จตรงไปเลย อันนี้ก็คือจะชาร์จเร็วกว่า แต่จะหาที่ชาร์จยากนั่นเอง
ค่ะ ซึ่งคันเนี้ยเขามีที่ชาร์จทั้งสองด้านเวลาที่เราไปจอดเนี่ยเราไม่ต้องไปเลือกว่าเราต้องจอดข้างไหน
อืม อืม
ซึ่งเวลาเราเปิดแล้วก็กดตรงนี้ก็จะ pop up เปิดขึ้นมาเลยค่ะปิดก็กดเหมือนเดิม
อืม
อันนี้ก็จะเป็น เอ ซี สองข้างแล้ว ดีซี
ค่ะ
ก็จะอยู่ด้านซ้ายค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นแบบเปิดกระโปรงหน้ากระโปรงหลังเนอะปกติ
ค่ะ
ส่วนการชาร์จไฟหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะ ก็สามารถขับได้อยู่ที่ระยะประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร ไปจนถึงประมาณ
ค่ะ
สี่ร้อยหกสิบ ก็คือแล้วแต่แบตเตอรี่ที่เราเลือกแบบที่น้องออยแบบเมื่อกี้เลยอย่าง
ใช่ค่ะ
max max สมมติวันละ หกสิบ กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ก็จะมี Assistant อันนี้ก็จะช่วยให้เราขับอยู่ในเลน หรือว่าก็จะมีกล้องหลังเหมือนกัน หรือว่าเป็นทริป
อืม
อันนี้ก็จะบอกข้อมูลว่าเราขับถึงไหนหรือมีแบตเหลือเท่าไหร่ค่ะ
คือจะเห็นแบบคล้ายๆเป็น Data ของการขับรถของเรานั่นแหละก็จะดี
ใช่ก็คือเป็น info มาให้
ค่ะ
Comfort อันนี้ก็คือสามารถปรับแอร์หรือว่าปรับ Ambient Light ที่ออยบอกนะคะ ว่าเนี่ยเขาจะมี
อืม
Ambient Light เป็นสีสีให้ เราสามารถปรับได้ เจ็ด สีแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ สามารถปรับเบาะผ่านหน้าจอเลยก็ได้ค่ะ จริงๆเขาจะมีระบบที่เราสามารถปรับตามความถนัดของเราก็คือปรับด้านข้างไฟฟ้าแบบนี้
ใช่ ใช
หรือว่าเราจะสามารถปรับหน้าจอได้ค่ะ
่ แล้วก็ที่ชอบก็คือมันปรับอุณหภูมิเบาะได้ด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยมี
อืมค่ะ
heating balance เนาะก็คือจะปรับให้เบาะอุ่นเบาะเย็นเงี้ยแล้วก็พวกระบบความปลอดภัยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกระบบอย่างเช่น เตือนเวลาที่คนง่วงเริ่มง่วงนะคะก็จะมีแบบการเตือนเราได้เช่นกัน
อืม
หรือว่าอย่างที่ออยบอกก็คือขับไม่ตรงเลนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบทำให้เราตรงเลนมากขึ้น ระบบช่วยมองหลังในการถอยจอดอะไรอย่างนี้
มาถึงเรื่อง Entertainment กันบ้างไหมพี่เฟื่อง เรื่อง Entertainment ตัวเนี้ยก็สามารถเชื่อมต่อ
ดี
Apple CarPlay ได้
ค่ะ
หรือว่าจะเชื่อมต่อเป็น Bluetooth ก็ได้ ซึ่งลำโพงของเขาเนี่ยเป็นลำโพง
อืม
Bose เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงดีไหมพี่เฟื่อง
อืม
เพราะว่าตัว
ดีค่ะ
Bose เนี่ย คุณภาพเสียงเนี่ยดีมาก แล้วด้วยความอยู่ในรถเนี่ยจะมีความ
ใช่
surround หนักมาก
ชอบเพลงน้องออย เสียงดีเสียงดีเสียงดีกระหึ่มเลยแหละกระหึ่ม
ประมาณนี้
อ่าอันนี้ voice control ได้ด้วยนะคะ นี่สามารถกดตรงนี้นะคะ
อืม
หยุดเล่นเพลง
หยุดภาพให้แล้ว
ก็สั่งได้ทั้งแบบระบบของ Porsche เอง หรือว่าถ้าเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือแบบอย่างของน้องออยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ค่ะก็จะเชื่อม Siri ให้
ใช่เราก็จะสบายหน่อยก็คุยคุยภาษาไทยได้ด้วย เพราะถ้ามือถือเราตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะคะ
อืม ค่ะ กว่าเขาจะออกแบบ Taycan ออกมากว่าจะออกมาวางขายเนี่ยเขาคิดมาดีไซน์มา
ค่ะ
วัสดุต่างๆเนี่ยแต่ละส่วนใช้วัสดุแตกต่างกันทำให้ความ
อ่า
balance ของรถน้ำหนักของรถเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐาน Porsche เวลาที่เราขับเนี่ยก็จะไม่ต่างจากรุ่นที่เป็นรุ่นรถใช้น้ำมันเลยค่ะ
นี่ค่ะ เปิดมาดูพอร์ตข้างในนี้หน่อยละกันอันนี้นะคะ ก็จะเป็น ยู เอส บี-C สองช่องเลย ก็ต่อไว้ชาร์จแบตก็ได้ไว้เอ่อ Apple CarPlay ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะ ค่ะ
สำหรับเบาะนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็น bucket seat จะเป็นเบาะแบบรถแข่งที่มันจะกระชับตัว
อืม
ซึ่งออยนั่งเนี่ยมันก็ไม่ได้แข็งเกินไปนะรู้สึกว่ามันกระชับกำลังดี
อืม ค่ะ
ส่วนข้างบนนะคะซันรูฟเขาก็จะเป็น panoramic ยาวไปถึงข้างหลังเลย ก็จะได้ทัศนวิสัยที่กว้างรู้สึกว่ารถจะรู้สึกโล่งมากขึ้นไม่อัด
อืม ส่วนที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็นั่งได้ไม่ได้แบบกว้างขวางแน่นอนรถสปอร์ตเราจะไปคาดหวังความกว้างไม่ได้นะคะ <laughs> ก็แต่ว่าไม่ได้อึดอัดจนเกินไป
อืม
แล้วก็มีแอร์แยกข้างหลังด้วยนะคะ แอร์เย็นทั่วถึงกัน แล้วก็มีที่ชาร์จแบต
ใช่
Type C เหมือนกัน สองอันอยู่ตรงนี้ด้วยเบาะค่ะ
อืม
ปรับความร้อนของเบาะได้ สามระดับแบบไวๆเอ้ย
ใช่ เผื่อใครขี้หนาวขี้ร้อนเนี่ยเราก็ปรับแยก
นี่ร้อนเลย ค่ะ
seat ได้เลย สามระดับ
อืมค่ะ
หรือว่าถ้าใครมีลูกเล็กเนี่ยเราไม่อยากให้ลูกมาเล่นจอ
อืม
เราก็สามารถเลือกจะปิดจอได้ จะปิดจอคนนั่งข้างๆ หรือว่าจะปิดจอกลางก็สามารถทำได้ค่ะ
อืม และนี่ก็คือ overview นะคะ รีวิวคร่าวๆ จากรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกจาก Porsche นะคะ
ค่ะ
Porsche Taycan โฟร์ เอส เนอะวันนี้ไม่ได้ test drive นะคะ แต่ว่าก็เห็นศักยภาพประสิทธิภาพประมาณหนึ่งแล้ว
อืมแต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากให้ test ได้หรือว่าอยากให้ลองรีวิวตัวสีชมพูเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้
เพราะอยากรีวิวเองค่ะ ส่วนตัว <laughs> รอดูนะคะ
ค่ะ
อย่างรุ่นนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดล้านห้า
ค่ะ อยู่ที่ option ที่เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นแบตหรือส่วนอื่นๆที่เราสามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ Porsche อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ วันนี้รถที่เรามาที่โชว์รูมนะคะ คืออยู่ที่โชว์รูม Spider เนาะก็คือสามารถติดต่อมาสอบถามพูดคุยอะไรได้เลย
ค่ะ
แล้วก็จริงๆมีพิเศษด้วย
ใช่
ไหนๆเรามารีวิวแล้วนะคะทางเฟื่องก็ได้ขอทางเจ้าของโชว์รูม
อืม
Spider ว่าขอสิทธิพิเศษให้คนที่ติดตามคลิปของเราหน่อยว่าใครที่ดูคลิปเราอยู่นะคะ
อืม
เราจะมีกรอกลงทะเบียนไว้ได้เลยนะคะ เพื่อรับสิทธิพิเศษ
สิทธิพิเศษค่ะติดต่อมาได้เลย
ค่ะ ใช่ Exclusive มาก ๆ นะคะ ย้ำเฉพาะช่อง Lada World เท่านั้นนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิป
ใช่ค่ะ
Model X ของน้องออยด้วย เดี๋ยวเจอกัน แล้วก็ส่วนลดพิเศษเหมือนกันค่ะอืม
ขอให้ทุกคนมีความสุข
และสนุกไปกับโลกเทคโนโลย
บ๊ายีบาย
บ๊ายบาย